สวัสดีครับกลับมากับผมอีกแล้วนะครับ Elendi นะครับวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent นะครับกับ Custom Story Dark Seclusion นั่นเองก็จากวิดีโอที่แล้วก็เดินมั่วนะฮะไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่างนะฮะเราก็จะมาต่อกันดีกว่านะครับ ซึ่งประตูล่าสุดที่เราเข้าไปซึ่งคือมันเปิดได้นะฮะ ประตูนี้ป่ะ น่าจะไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ เขาบอกว่า Sanity มันจะลดเร็วมากนะฮะรู้สึกว่าเราจะกลับมา <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย ตรงนี้เราเคยมาแล้วหรือยัง Library ไปไม่ได้ฮะ Library Main Hub มันเราจะเคยไปแล้วนะมันเราจะไปกลับไปกลับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไปมั่วไปซั่วฮะตอนนี้ ก็มันก็เข้ามาแล้วนะ ชักงงแล้วครับ Custom Story ต้องการอะไรจากเราโอ้กล่องวาร์ปได้ฮะ โอเคฮะเราจะไปทางนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับกลับไปที่เดิมฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าให้ไปทำอะไรนะฮะ ผมต้องไปสำรวจตรงนั้นดีๆซะแล้วนะครับอาจจะมีกุญแจให้เราก็ได้นะฮะ ตรงนี้มันน่าจะเปิดได้นะฮะน่าจะมีอะไรเข้าไปงัดขึ้นมาได้ บ้างนะนี่ไม่ช็อต โอเคของทรัพยากรมีจำกัดนะใช้ให้อย่างระมัดระวัง นะครับ ลูกปั้นนี้ก็ยังเหมือนทำอะไรได้นะแต่ทำอะไรไม่ได้ น้ำมันเราก็หมดนะทุกอย่างเราหมดทุกอย่างนะ ไม่มีอะไรให้เราเลยนะช่วงนี้ เสียงประกาศจากชุมชน โอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้ดี เฮ้ชอตไอ้แมลงสาบปิช อ้าตัวสวย แต่ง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 กูจะเล่นเปียโนแต่ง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  มึงอะไรเล่นล่ะ เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคครับไลบรารีไปทางนู้นนะทางตรงข้ามกันนะสวัสดีอย่าเพิ่งลด โอ้มันตัดตีสุดยอดมาก เอาละครับ sanity กูเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วนะ โอเคอะไรบารี่ฮะทาง นี่ โอเคฮะ yes ผ่านแล้ว เล่นมาตั้งนานนะเพิ่งจะผ่าน แล้วก็ใช้เวลาเสียเวลาไปประมาณ วิดีโอหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหูฟังไปแล้วฮะดูดิ มันฟังไม่ตั้งนานนะครับตรงนี้หลุดนะ พอเหอะกูรำคาญโอเคเราเข้ามาในห้องสมุดนะ ซึ่งเราดูว่าอะไรจะอยู่ข้างในบ้างนะครับ แต่ว่าเสียงชุมชนมันจะดังเข้าไมค์มากดังแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เรามีน้ำมัน เรามี ความว่างเปล่า เรามีลิ้นชักนะ เรามีเก้าอี้ฮะ เรามีน้ำมันอีกแล้วฮะ yes โอเคฮะ ผมรำคาญเสียงชุมชนมากเลยฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไมค์หรือเปล่านะแต่ก็โอเคฮะ ไม่รู้จะมาประกาศอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ โอเคฮะ ก็กดชุมชนนะจ๊ะ ฟังชุมชนฟัง โอเคฮะไม่มีอะไรน่ากลัวนะ มีช้างเขาให้เปิดมาฮะ โอ เคเรามาดูดีกว่ามันจะมีอะไร เบื่อมากว่าเราเปิดลิ้นชักออกมาแต่เราไม่เจออะไรเลย ทำให้จิตใจมากนะ โอเคฮะตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนอกจาก หนังสือที่ใช้งานไม่ได้ฮะ วางไปด้วยฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะ เอออย่านะ ปิดประตู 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 กูตกใจ กูตกใจ สวัสดี ฮัลโหล น่ากลัวจังเลย เอ้ยดี สวัสดี มึงกล้าฮะเราเป็นคนเล่นเราต้องกล้า น่ากลัวจังเลยครับ ไม่ธรรมดาฮะต้องซอรี่ตัวนี้น่ากลัวมาก มึงจะมายืน เป็นอะไรที่ผมรู้สึกกลัวที่สุดแล้ว นี่แค่เกมนะเนี่ยกูยังกลัวขนาดนี้เลย น่ากลัวมากนะฮะถ้าลองเล่นดูคนเดียวนะฮะขนาดมีเสียงชุมชนผมยังกลัวเลยฮะ โอ้ยอดมากต้องซอรี่ตัวนี้มึงปิดประตูครับสัตว์ ว้าว ลิ้นชักจ๋า กูเสีย sanity แล้วมึงต้องให้ของกูนะจ๊ะ นี่เนี่ยน่ากลัวฮะโอเคมันผ่านไปแล้วนะ โอเคเราจะรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วฮะ ผมไม่อยู่นี่แล้วฮะผมไม่อยู่แล้ว บอกให้กูก็ต้องไปประตูนี้ต่อ stair ฮะบันไดฮะโอ้โหบันไดที่น่ากลัวแล้วฮะบันได น้ำมันกูไม่มีเหลือแล้วฮะ แล้วคุณต้องไปที่ไหนต่อเนี้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยวางใจเท่ากับสถานที่แบบนี้ไปนี่คือหมายเลขฮะโอ้มันเป็น section ในการอ่านหนังสือนะเป็นบล็อกฮะ สมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะ สมัยนี้ก็มีอย่างนี้นะ เสียงเพลงเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบ กดดันมากฮะ กูแสบหูครับ มันยากมากฮะ custom story ตัวนี้ฮะ คิดจากสภาพมาฮะ sanity ลดเร็วมาก แล้วก็น้ำมันหมดเร็วมาก เราไม่มีอะไร custom story ตัวอื่นคือเรายังมีโอกาสที่จะได้แบบ นะ ได้มีโอกาสได้เดินสำรวจตรงนี้นั่นในนานๆนะฮะ เราอยู่ที่มืดไม่ได้ฮะ กูเสียวตกใจหมดไอสัตว์ ต้องพูดบ้างนะฮะของพวกนี้นะเป็นคนก็ไม่ค่อยชอบพูดทางนี้เท่าไหร่ฮะไม่ใช่พวกโลกสวยนะ แต่เขาไม่อยากพูดเท่านั้นเองนะ มันไม่สละสลวยนะ โอเคฮะ เราได้น้ำมันมานะครับ แล้วก็ไม่คงเอาใช้อะไรไม่ได้หรอก แต่เรามี sanity potion ฮะ เราใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นนะ เรามีศัตรูตรงนี้ฮะหนึ่งตัวฮะ เสียชีวิตไปแล้วฮะ โอ้โอ ชั้นหนังสือ เป็นที่ผมเกลียดมากนะฮะ โอเคค่อยๆเข้าไปฮะ แล้วมันรูปใคร Assassin's Creed ฮะ น่าจะเป็น สวัสดีแดนดี้ ในสุดเราก็ได้เจอกัน แล้วกระต่ายเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนาน สบายดี ว่าแต่ที่นี่มันน่ากลัวมาก แล้วกระต่ายเห็นอะไรบ้าง เห็นทุกอย่างเลย น่ากลัวมาก ระวังตัวให้ดีนะ Elendi เรารู้สึกอะไรมีอะไรชอบมาพากลเท่าไหร่ เข้าไปดูก่อนแล้วกัน เอาของด้วย อย่าลืม Let us focus on the upside. If some catastrophe อะไรเนี่ย catastrophe were to occur, we could always flee our workstation through the secret passage in the second floor library. The secret lever is a book in อะไรเนี่ย Aisle across from อะไรเนี่ย cubicle number 1. Just pull it back and the secret passage will reveal itself from behind the bookshelf near the cubicle. From there, we can join the advisor as they put the place in lockdown. And don't worry, the book is a useless novel that we will never use around here. Just some struggle vampire and werewolf or something like that. Won't find any of us accidentally trying to take off the shell. ก็คือมันบอกว่าเกี่ยวกับไอ secret ที่นี่นะฮะเกี่ยวกับทางหนีลับๆนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น The Ring นะฮะ กูเพิ่งดูออกฮะเป็น The Ring ฮะ โอเคฮะ ก็เราจะไม่สำรวจนานนะฮะ ไปกันเถอะ Elendi ที่นี่ ที่นี่คือห้องสมุดที่ใหญ่มาก Elendi ต้องไปอย่างระมัดระวัง มันจะมีหนังสือนะฮะ มันให้เราแก้ปริศนานะฮะ มันให้เราแก้มันจะเป็นประตูไปสู่ทางsecond floor มันเป็น secret passage อยู่ second floor ฮะ ฉะนั้นต้องหาให้เจอฮะ แต่ก่อนจะหากันต่อนะฮะ ไว้ต่อกันวิดีโอหน้าดีกว่าฮะ ไม่ไหวฮะ มันคือให้ความรู้สึกที่กดดันนะเพลงเนี่ย <laughs> โอเคฮะ ถ้าชอบไหมก็กดไลค์ละกัน หรือว่าถ้ามีอะไรก็ Comment ที่ด้านล่างเลยนะฮะ หรือว่าถ้าอยากติดตาม Amnesia The Dark Descent กับ Custom Story Dark Seclusion ต่อก็ Subscribe ที่ข้างบนนะฮะส่วนนี้ก็ขอตัวก่อนละกัน ไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปครับ ส่วนนี้ก็ ขอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย